กราบสวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งใน วันพฤหัสบดีเนาะเมื่อวานเป็นวันพุธนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 4 ของสัปดาห์แล้ว นะครับ เราก็มาต่อจากการวิเคราะห์เมื่อวานกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เริ่มจากทองคำกันเหมือนเดิมนะครับผมทองคำเนาะเรามาดูซิเมื่อวานเป็นไงบ้าง เมื่อวานก็คือช่วง wave นี้ใช่ไหมขึ้นมาทำ high แล้วมันก็ลงมาได้เก็บรอบหนึ่งก่อนที่จะมีข่าว FCMO นะครับ ก็คือข่าว Fed นั่นเองเนาะ หรือว่า FOMC FCMO FOMC นะครับ หรืออะไรนะครับปึ๊บ เนาะตึ๊บ FOMC นะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็เรามา คุยกันนิดหนึ่งนะคือทองคำเนี่ยอย่างที่ผมบอกใช่ไหม ถ้ามันจะขึ้นไปทำไฮจริงนะครับ เราควรเผื่อโซนด้านบนด้วยนะครับ การว่าการขึ้นของมันรอบนี้มันขึ้นได้ไม่เยอะ เพราะเหมือนกับว่า จะรอช่วงข่าว นะผมมองว่างี้นะ คือรอช่วงข่าว เนาะ มันก็จะมีเรื่อง เมื่อวานก็จะมีข่าวซะเยอะในช่วงค่ำแล้วก็รอข่าวของเฟดในช่วงกลางคืนอีกทีก็ประมาณตีหนึ่งของบ้านเรานั่นเอง ซึ่งหลังจากเฟดได้พูดถึงว่า ในเรื่องอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม ก็มี action ขึ้นมาการว่า อยู่ในโซน supply ที่เรารอเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่เกินนี้เนาะซึ่ง ก็เหมือนจะดูดีนะครับ ก็คือมันไม่เกินโซนของเราที่เราได้วางเป้าไว้ถ้าใครได้ limit ไว้ก็น่าจะได้กำไรกัน บานเลยนะครับ ก็ ประมาณ 3 หรือถึง 4,000 จุดได้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3,500 จุด ถือว่าหวานหมูเลยทำให้ action ในตอนนี้ การว่าแนวโน้มขาขึ้นถูกเปลี่ยนเป็นขาลง ต่ออีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ การภายในช่วงค่ำคืนเดียวนะ จากขาขึ้นที่มันพยายามสร้างกลายเป็นขาลงไปเลยนะครับ รอบนี้แสดงว่า ขาขึ้นใน wave ตรงเนี้ยที่ผมมองเนี่ย มันน่าจะอะไร น่าจะหมดแล้วนะ ผมมองว่าอย่างนี้นะ น่าจะหมดรอบแล้ว เพราะว่าถ้ามัน break ทำ lower low ต่อได้ มันแทบจะเป็นอะไร มันแทบจะลงมาหา low เดิมแล้วนะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะรอ โซนด้านล่างนี้ได้ไหม ได้ รอโซนด้านล่างนี้ได้ไหม ได้นะครับ ผมบอกก่อนว่าได้เนาะ ขออนุญาตลบอันเก่าก่อนนะครับ แล้วคราวนี้โซน2โซนนี้ ที่ โดนเบรกทะลุไปแล้ว ผมขออนุญาตลบออก เพราะเราไม่สนใจแล้วนะครับผมเนาะ รวมถึงโซน resistance zone ตรงนี้ด้วยนะ เราเอาออกเลยไม่สนใจแล้วนะ สกายว่า supply นี้เรายังสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ จิ๊บ แล้วก็สองโซนด้านล่างนี้ยังสนใจอยู่ เพื่อที่ถ้าราคาลงต่อเนี่ย ใน action ในการลงต่อถ้าลงได้ถึงเนี่ยน่าจะลงได้ถึงโซน demand zone ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจะมีการ rebound ขึ้นนะ ผมมองว่าอย่างนี้นะ จะมีการ rebound ขึ้น นะครับ ในวันนี้ผมมองว่าน่าจะยังเป็นแนวโน้มขาลงต่อเนื่องได้ ต่ออยู่ในระยะสั้นๆนะตรงนี้นะครับเนาะ โอเค ถามว่ามี แนวต้านอื่น ที่น่าสนใจอีกไหมนะครับ ถ้าเอาใกล้ที่สุด ก็คงเป็น base เล็กๆตรงนี้ ซึ่ง มันก็ดู ยังไง ดูไว้เป็น ต้องบอกว่า เขาเรียก mark ไว้แล้วกัน mark ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ในโซนนี้เป็นโซนเล็กใน time frame เล็กนะครับ ถ้าดู1ชั่วโมงมันจะเป็นแท่งต่อกันเลย แต่ถ้าดูใน 15 ทีหรือ 5 ทีน่าจะเห็นว่ามันเป็น base อยู่ 1 แท่ง เป็น base อยู่เป็นแท่งๆอยู่นะครับ ดังนั้นในโซนนี้เรา mark ได้นะครับ แต่ถ้าดูจากหน้าตอนนี้คือ มันพยายามจะลงเลย ตอนนี้ไม่มีทิ้งไส้เห็นเลยนะณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ ดังนั้นในทองคำตอนนี้ใช้แผนสวิงตรงนี้ได้อยู่นะครับ การเล่นเป็นเทรนด์ตอนนี้ค่อนข้างจะชันมากๆ หลังจากวิ่งเป็นข่าวลงมานะครับ วิ่งเป็นข่าวลงมาค่อนข้างชันสุดเลย ชันจัดๆนะครับ ชันมากจนที่แบบว่า เทรนด์มันยังดูไม่ ผมบอกว่ายังดูไม่ smooth หรือดู ที่แบบเป็นเทรนด์ที่สวยงามเท่าไหร่นะ มันแบบชันจัดเลยนะตอนนี้นะครับ การเล่นอย่างการชันอย่างนี้ผมมองว่าการ rebound น่าจะมีให้เห็นนะครับ และน่าจะเป็น rebound ที่ เก็บระยะได้ด้วยสำหรับสายสวนนะ แต่ต้องเผื่อด้วยว่ามัน พลาดนะครับเพราะเรากำลังสวนในทิศทางที่มันกำลังวิ่งอยู่นั่นเองนะครับผม โอเคทองคำแผนไว้ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่ามันเด้งล่ะเด้ง ถ้ากรณีที่มันเด้ง เราจะ มองยังไงนะครับผมมองตรงนี้ก่อนมุมแรก มองนี้ก่อนมุมแรก มุมนี้จะเป็นโซนแนวต้านโซนแรกที่เราจะมอง นะครับว่าจะขึ้นไปเป็นการ retest เพื่อลงต่อไหมนะครับ แล้วโซนที่2เนี่ย ความเป็นจริงก็ ค่อนข้างจะไกลนะครับค่อนข้างจะไกล นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนแนวต้านเหมือนกัน นะครับผม จึ๊บจึ๊บ พอได้โซนแนวต้าน2โซนนี้น่าจะเป็น2โซนที่ คิดว่า ในวันนี้น่าจะวิ่งถึงนะครับไม่น่าเกินนี้เนาะก็ให้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม2โซนแนวต้านนี้ที่น่าจะพอเล่นได้เนาะ ในวันนี้นะครับ โอเค เนาะ รอดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับสำหรับทองคำไปต่อที่ EU เลย EU เนี่ย ด้วยที่ว่าข่าวเป็นเกี่ยวเนื่องกับ ค่าเงินดอลลาร์ใช่ไหมทำให้คู่ที่มี USD นะครับมักจะมีความผันผวนเหมือนกันเนาะหมายความว่าคือช่วงข่าวเมื่อวานนั่นแหละนะครับกลายว่าโซนที่ผมให้ไว้ใน EU ไปไม่ถึงเนาะแต่เบรกทะลุหมดแล้ว ทะลุทั้ง supply ตรงนี้ทั้งทะลุอะไร resistance ตรงนี้นะครับ ทะลุก่อนแล้วค่อยลงมาต่อนะ ซึ่งกลายเป็นว่า ถึงแค่ทองใช่ไหม เมื่อกี้ทองถึงในโซนที่เรารอนะครับแต่ อะไรแต่ EU ไม่ถึงนะครับ มันไปถึงแค่ แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้ก็คือ แนวต้านตรงนี้นั่นเองแถวๆ996นะครับ เอาเป็น997แล้วกันนะครับ997ปัดขึ้นเนาะกลมๆไปเนี่ยก็ถึงประมาณนี้เองนะครับไม่ถึงจุดที่เรารอก็คือประมาณ1นะครับ 1.0 นะครับเนาะ โอเคไม่เป็นไรสำหรับ EU นะครับก็ยังเป็นทิศทางลง เหมือนกับทองคำเนาะก็คือเป็น ขาลง ที่ต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับดังนั้น โซน ที่จะเห็นได้ชัดนะครับโซนที่จะเห็นได้ชัด เดี๋ยวขออนุญาตลบปึ๊บปึ๊บ เริ่มจะมาแตะอะไร support zone ที่เราได้รอแล้วใช่ไหม แต่อย่าลืมนะครับว่า แตะแล้วเนี่ยเราต้องรอ confirmation จาก time frame เล็กลง นะ frame เล็กอีกทีหนึ่งเนาะ time frame เพื่อ confirm order นะครับในการเข้าสัญญาณและตอนนี้เรากำลังเข้าอะไรเข้าสวนอยู่นะถ้าเราจะเข้าในพวก support zone หรือ demand zone นะครับก็อยากให้ระวังด้วยในการเทรดนะ แล้วก็เป็นแนวต้านตรงนี้ที่เราจะให้นะหลังจากเกิด แรงข่าวขึ้นมานะครับ ก็จะมีเบสตรงนี้นั่นเองนะปึ๊บ ชึบ โอเคเนาะ ปึ๊บ อ่ะได้แล้ว1โซนนะครับ อีกโซนจะเป็นโซนเล็กๆตรงนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บ ผมมองว่า เป็นโซนค่อนข้างเล็ก แต่น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ดังนั้น จะให้ดีเราต้องรออะไร รอจังหวะราคา rebound ขึ้นมานะครับ แล้วเราดูว่าเกิด rejection ในโซนไหม ถ้าปิดลงด้านล่างได้นะครับ ก็เราน่าจะเล่น follow ได้นะครับ stop loss ยังไม่กว้างเท่าไหร่นะ ประมาณ 100 จุดนะครับ ตอนนี้เนาะในโซนนี้ก็น่าจะพอเล่นได้ แต่รอดูการ rejection หรือ rebound กลับขึ้นมาก่อนให้เห็นก่อนละกันนะสำหรับถ้าเราจะ follow trend ถูกไหมเนาะโอเค ถ้างั้น เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ โซนเก่ายังใช้ได้นะครับนะตรงนี้ยังไม่ถึงให้เราได้เห็นนะครับ แต่ลงมาถึงตรงนี้แหละนะครับ ซึ่ง ผลมีค่อนข้างจะ ยาว ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะและลงค่อนข้างจะชันด้วยนะครับ โอเคไปต่อ UJ UJ เนี่ย จะต้องขึ้นถูกไหม เพราะว่าอะไร E คู่ที่ผ่านมาเราอยู่ด้านหลัง แต่นี้อยู่ด้านหน้าใช่ไหมแสดงว่า อะไร แสดงว่าทิศทางของค่าเงินดอลลาร์มันต้อง สูงขึ้นนะครับ กลายว่า UJ จะเด้งขึ้น แล้วก็เด้งขึ้นปึ๊ดปึ๊ดแต่ขึ้นตอนนี้ มันกลับเข้ามาอยู่ในกรอบซะงั้นนะครับ อย่างที่เราได้คุยกันไว้เมื่อวานใช่ไหมหรือ วันก่อนๆนะครับ ก็คือเราได้ทำกรอบตรงนี้ไว้นะครับ ดูว่ามันจะหลุดทางไหนนะครับ แต่แรงข่าวทำให้อะไรทำให้มันหลุดกรอบลงด้านล่างใช่ไหม หลุดกรอบลงด้านล่าง แต่สุดท้ายแล้ว มันผลักดันให้กลับมาอยู่ในกรอบเดิม ดังนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วคือ มันยังอยู่ในกรอบเดิมนะครับ มันยังอยู่ในกรอบเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการหลุดแต่มันปิดราคาณในกรอบ แสดงว่ายังไง แสดงว่าตรงนี้ผมจะไม่สนใจแล้วไอดีมาด้านล่างนี้ เพราะอะไร เพราะมันถูกทำลายโดยแรงข่าวไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้มันยังไม่ถึงเราจะรออยู่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังไงเราก็รอเหมือนเดิม รอให้มันเลือกทางอีกทีเหมือนเดิม จนกว่ามันจะยืน เหนือ กรอบได้ก็คือ ปิดราคาเหนือแท่งได้และสามารถสร้างเทรนด์ต่อได้ เราค่อยมองต่อหลังจากนั้นละกันนะสำหรับ UJ นะครับเนาะ ซึ่งตรงนี้ ในกรอบเนี่ย เทรดเป็นแบบแนว sideway ก็ได้นะ แล้วแต่ใครถนัดเนาะถ้าเล่นแบบกรอบ sideway ก็เล่นเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ เทคนิคท่านผู้ชมเลยนะครับ ส่วนตัวผมแต่ยังไม่เทรดนะครับ ผมไปเทรดคู่อื่น ก่อนก็ได้ดีกว่าเนาะ ไปที่ USD CAD กันบ้าง USD CAD เนี่ย การว่า support ตรงนี้มันมีนัยยะจริงๆเนาะ เห็นได้ชัดนะว่าอะไร มันเหมือนมีนัยยะนะ เพราะอะไร มัน retest หลายรอบมาก 1 2 3 4 4 รอบแล้ว แต่อะไร มันไม่หลุดสักที แล้วพอเจอแรงข่าว มันดันลงอะไร ดันลงมาไม่ถึง support เพราะอะไร เพราะ base ตรงนี้ที่มันมา test ล่าสุด มันกลายว่ามันสร้าง base demand ขึ้นมา ถูกไหม เนี่ย มันสร้าง base ที่เป็น demand ขึ้นมาอีก และกลายว่าแรงข่าวลงมาถึงแค่ base ที่เป็น demand ของมันอะ แล้วมันเด้งต่อเลย แรงข่าวผลักให้มันลงมา แล้วมัน ดีดกลับขึ้นไป ทะลุ resistance zone ที่เป็นกรอบ เหมือนที่ผมพูดถึง UJ เมื่อกี้นะ กรอบสวิงเนาะ กลายว่าตรงนี้เราอะไร มันหลุดแล้ว แล้วมัน retest และไปต่อแล้ว ผมไม่สนใจละโซนนี้ สิ่งที่ผมจะสนใจต่อคือมันจะ break supply zone 2โซนนี้ได้ไหม ถ้าเบรกได้ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเบรก2โซนนี้ได้ มีโอกาสที่มันจะถึง high เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ แต่มันต้องผ่านด่านก่อนใช่ไหม มันต้องผ่านด่านถึง3ด่าน ซึ่งด่านแรก resistance zone ผ่านไปแล้วโซนแนวต้าน เหลือ 2 ด่าน ก็คือที่เป็น supply zone นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีเล็กๆ แต่ผมมองข้ามไปเลยนะครับ ก็ไปที่โซนแนวต้านข้างบนสุดท้ายเลยนะ ซึ่งตอนนี้มันกำลังเป็นอะไร ไปในทิศทางที่เรากำลังวาดฝันไว้อยู่เนาะกำลังคาดเดาไว้อยู่นั่นเองนะ และตอนนี้มันกำลัง บินต่อนั่นเอง กลายว่า support ที่มีนัยยะสำคัญนิดนึงเนี่ยตรงที่ว่า มันมีแรงอะไร แรงที่ พยายามดันราคาขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆ และแรงที่กดลงมาคือแรง sell เนี่ยไม่สามารถกดมันต่อลงได้เลยนะครับนะตรงนี้โอเค เราเล่นอะไร เรามองหน้า buy ได้ แต่ถ้าใครได้ buy ตั้งแต่ด้านล่างก็ปล่อยยาวเลยละกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะ buy ตรงนี้นะ buy ตรงในโซน supply zone อาจจะดู ไม่คุ้มเท่าไหร่ในเรื่องของ RR นะครับ ดังนั้น รอจังหวะย่อ นะครับ รอจังหวะย่อแล้วค่อยอะไร แล้วค่อยช้อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร support ให้เราได้ดูในโซนแรกนะ ว่าถ้ามันย่อลงมาเนี่ย จะไปต่อได้ไหมนะ โอเคสำหรับ USD CAD ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลุ้น TP เลยนะครับ 1 2 3 ไปเลยนะครับ ตามกรอบเนาะ ปึ๊บปึ๊บไป น้ำมันกันก่อนนะครับ US Oil เนาะ US Oil แกนว่ายังไง ลงมาได้ไม่ต่ำกว่า low นะครับ จากตอนแรกเนี่ยมันขึ้นมาอะไร ขึ้นมา ทำ high สูงขึ้น แต่ไม่สามารถ break low ต่ำลงกว่าเดิมได้ นะตรงนี้ถึงแม้ว่ามันอะไร มันจะอยู่ในโซนแนวต้านแล้ว แต่สัญญาณ Divergence ก็ยังไม่เกิดนะ สัญญาณ Divergence ก็ยังไม่เกิด break low ก็เบรกไม่ได้ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ชัดเจน ปึ๊บ ยังไงต่อ ขึ้นมาถึงและ ขึ้นมาเลยโซนแนวต้านด้วยก็จริงนะครับ แล้วก็ ถึงโซน supply ด้วยนะครับ ถ้าให้เรามองเป็น wave เดียวเงี้ย จิบจิบจิบ แล้วเดี๋ยวผมเปิด4ชั่วโมงให้ดู มันจะเป็น wave อย่างงี้ จิบจิบ จิบ เราเห็นอะไร เราเห็น Divergence ถูกไหม เป็น Divergence ใน4ชั่วโมง ถูกไหม เป็น Divergence ใน4ชั่วโมงนะครับ เป็น Divergence ใน4ชั่วโมง แต่1ชั่วโมง ถ้าเราดูเป็นหัวใหญ่ มันจะดูได้นะ แต่ว่า มันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะงงเนาะ เป็น Divergence ใน time frame ใหญ่ขึ้นก็คือ4ชั่วโมง แล้วคราวนี้เราเห็นอะไรไหม เราเห็นตรงที่ว่า มันลงมาให้เราเห็นก็จริง แต่ว่าอะไร จุดที่จะวัดว่ามันจะเป็นขาลงต่อได้เนี่ย คือโซนนี้เลยนะครับ โซน support ตรงนี้เลย low ตรงนี้นี่แหละนะครับ ให้ไว้เลย จึ๊บ จะเป็นการวัดเลยว่าจะเป็นขาลงที่ลงได้ยาวไหม ตอนนี้มันกำลังเป็นขาลงแบบย่อยๆ ก็คือขาลงเล็กๆ ที่กำลังสวนขาขึ้นที่มันวิ่งอยู่ นะครับ นะตอนนี้ มันจะลงเต็มที่นะตอนนี้คือ support zone ตรงนี้ แต่ถ้ามันจะไปต่อมันต้องเบรกให้ได้นะแสดงว่าคนที่กำลัง sell อยู่หน้าตอนนี้ หรือคนที่กำลังหาจังหวะ sell นะครับ ต้องลุ้นก่อนว่ามันจะ break support ตรงนี้ได้ไหม ถ้าเบรกได้โอเค เราหาจังหวะ follow ได้ทีหลังก็ได้ แต่ถ้าใครถือไว้อยู่นะครับ ถือ sell ไว้อยู่นะครับ break support ตรงนี้เราก็ปล่อยต่อยาวๆเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อเนาะ เพราะมันกำลังลงมาแล้วนะครับ ร้อยมันถึงแล้วก็เบรกให้เห็นนะครับ แล้วเราค่อย ปล่อยยาวๆเลยนะครับ แล้วเราจะได้รอกันในโซนต่อไปเนาะ โอเคนะครับ จึ๊บ ต่อไป US 30เนาะ US 30เนี่ย เข้ามาในโซนที่ supply zone ที่ผมได้ให้ไว้แหละ เป็นโซนใหญ่ใช่ไหม นั่นคือแรงของข่าว สุดท้ายแล้ว ข่าวมันกด ข่าวเนี่ย มันกดให้ลงนะครับถึงแม้มันจะขึ้นสวนแต่มันถูกกดให้ลง นะครับตอนนี้ก็คืออะไรเบรกทำ high ใหม่ได้นะครับแต่เป็นการทำ rejection ก็คือทิ้งไส้ลงมานะตรงนี้การว่าแนวโน้มเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะซึ่งมันทำการอะไร break of structure ต่อถูกไหม อันนี้ change of character ให้เห็นนะครับและสุดท้ายมันอะไร มัน break of structure นะครับแต่ถ้าจะให้นับจริงๆ ถ้าจะให้นับจริงๆมันทำ high ตรงนี้แล้วมันเพิ่งจะเบรกตรงนี้ ใน time frame เล็กเราจะนับ change of character ตรงนี้ด้วยก็ได้นะ หมายความว่าไงหมายความว่าอะไรมันเป็น wave ขาขึ้นแล้วถูกไหม แล้วมันเพิ่งจะมาเป็น wave ขาลงตรงเนี้ยซึ่งมันจะได้ change of character ตรงไหน change of character ตรงนี้ถูกไหมเราค่อยมา break of structure ในตรงด้านล่างต่อเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อนะครับมาดูต่อตรงที่ว่ามันตอนนี้ที่มันลงเนี่ยมันจะลงได้ถึงตรงไหนนะ สิ่งที่ผมได้ มองนะตอนนี้นะ จุดแรกคือจุด base ตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็น support นะครับโซนแนวรับนะ โซนแนวรับ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บโอเคโซนแนวรับนะตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรอกันตรงไหนต่อ งู จึ๊บ demand ตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น demand เหมือนกันนะ ชิป แต่ผมให้ตรงนี้เป็น คนละสีแล้วกันใช้เป็น order block ไปก่อนนะครับ แล้วก็เขียนมาว่าตรงนี้ เนี่ยเป็นยังไง มันเป็น base ที่สร้างขึ้นมาหลังจาก retest แล้วนะ อันนี้คือ demand ที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมแล้วถูก retest แล้วโดยแท่งนี้เห็นไหมที่ทิ้งไส้ลงมา แล้วแท่งเนี้ยหลังจากที่มันเบรกก่อนที่มันจะเบรกไปต่อมันได้สร้าง demand ขึ้นตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้จะเป็นโซนที่ fresh ค่อนข้างจะ fresh กว่านะครับ fresh กว่าโซนด้านล่างเนาะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะ ซึ่งตรงนี้เราโดนเบรกไปแล้วนะ เราก็ไม่สนใจทิ้งไปเลยนะครับดังนั้น เราจะหาโซน follow ได้ไหม ขออนุญาตลบตรงนี้ไปก่อนละกันนะครับ จะได้ ไม่ลบเนาะ จึ๊บขอดู15ตรงนี้30ก็คือโซน rejection โซนตรงนี้นะที่ ถ้าขึ้นมา ถ้า rebound กลับขึ้นมาได้เราน่าจะได้ follow กันณตรงนี้นะครับนะณตรงนี้เนาะ จุดแรกเลยนะครับ หรือ แต่ว่าถ้ามันสร้างแค่ high ตรงนี้เป็น high ใหม่ที่มันทำขึ้นมา แล้วเนี่ยเราก็มองเป็นแนวต้านได้อีกอันหนึ่งนะแต่ว่าก็ดูก่อนละกันว่า มันมี reaction ให้เห็นไหมนะครับแล้วก็ confirmation order นะครับ frame เล็ก confirm ไหมนะครับถ้า confirm เราน่าจะ follow ได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะไม่ได้วิ่งถึงนี้ด้วยซ้ำเนาะโอเคนะ สำหรับ US 30 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมรอเลยนะ โอเคไปที่ btc btc เป็นยังไง btc เนี่ยคริปโตเนี่ยจะ ค่อนข้างจะสวิง นะครับแรงของข่าวมีนะครับก็คือแท่งเขียว ทิ้งซ้ายบนทิ้งซ้ายล่างนี่ครับ ปึ๊บ ประมาณ700จุดสวิงได้ไม่เยอะเลยนะครับ700จุดคู่อื่น 1,000 จุด up นะครับอย่างทองคำก็ 3,000 จุดเลยนะครับ แรงยังอยู่ใน จุดที่ ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในจุดเดิมของมันดีกว่าเนาะ คือตอนนี้มัน ยังอยู่ในกรอบอย่างนี้อยู่นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เหมือนออกข้างยังไม่ไปไหนนะครับดังนั้น support นี้ยังเป็น support ที่ยังรับได้อยู่ แต่ มันไม่ใช่ว่ามันจะรับได้เสมอไปแต่ณตอนนี้คือมันยังรับได้อยู่นะครับ อาจจะล้าวแล้ว ใครจะไปรู้ใช่ไหมตอนนี้อาจจะล้าวแล้วแต่ถ้ามันโดนกระแทกทีมันอาจจะแตกเลยก็ได้ถูกไหม ดังนั้นก็อยากให้ระวัง support ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคนถือ buy ก็ยังถือ buy ได้เรื่อยๆนะ สำหรับคนรอ sell ผมแนะนำก็ เนี่ยหลุดกรอบก่อนแล้วค่อยไปรอในแถว 21,000อะไรอย่างงี้ดีกว่านะ แต่ถ้าจะรอ buy ก็ตรงนี้ก็ระวังไว้ก่อนนะครับแล้วก็เผื่อด้านล่างด้วยน่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ โอเคก็น่าจะไว้ประมาณเพียงเท่านี้แหละสำหรับวันนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่ใน สัปดาห์มีสัปดาห์หน้าสิมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นข่าว Nonfarm นะครับผมของเดือนพฤศจิกายนนะก็คือเดือนนี้ในสัปดาห์แรกของเดือนเนาะก็โอเคไว้เจอกันในพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ